ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนไปเที่ยวเถอะวังทองนครไทยไปแล้วชีวิตและสมองของท่านจะสว่างไสวขึ้นอีกเยอะไงเด้อ <laughs> สิบอกให้พิษณุโลก
ที่นี่คือ
บ้านหนองหิน
บ้านน้อง นะครับ
เมืองเหนือตอนล่างไทย สวยวิไลยืนยง
ดึกๆเนี่ยหมามันจะหอน
บนเส้นทางพิษณุโลกหล่มสักประมาณกมที่หกสิบแวะเข้าไปสัมผัสกับการตื่นตัวของร่างกายด้วยกาแฟชีวิตชีวา เสร็จแล้วเดินไปข้างหลังจะเห็นแปลงดอกไม้งามตาสะพรึบพรับ
กลิ่นใดไหนกัน ร้อยพันไม่หอมยวนยี
เลยไปอีกนิดเราจะชิดใกล้กับน้ำตกปอยที่เย็นสถานสวง
สวยอย่างงี้พี่หรือจะไม่ลง
จากจุดต่ำแผ่นดินเตี้ยของวังทองมองข้างบนขึ้นไปบนเขาบ้านแยงจะพบไร่สับปะรดและสวนทุเรียนขนาดใหญ่ที่เขาปลูกโดยสร้างแหล่งน้ำไว้หล่อเลี้ยงข้างบนด้วยและบนนั้นมีผาตะวันงามดูพระอาทิตย์ยามเย็นวิไลตายิ่งนักมองลงไปข้างล่างจะเจออ่างเก็บน้ำของเขตวังทองที่เขากำลังขยายเพิ่มปริมาณน้ำให้กับเกษตรกร
ได้ครับส่วนกลางเนื้อที่ร้อยไร่จะประกุดลอกแล้วกระจายน้ำไปชาวบ้านสามสี่หมู่บ้านครับ
ชีวิตจะดีต้องมีอาหารอร่อยเพื่อสุขภาพที่ผาตะวันงามเขามีครับ
ผาตะวันงามหมู่สองหนองหินตำบลบ้านแยงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับ
ประสบความสำเร็จแล้ว
ครับก็ประสบความสำเร็จ
นะ ทำให้ผู้คนเดินทางมานี่
ครับ
บ้านหนองหิน ตำบลบ้านแยง
อำเภอนครไทยจังหวัด
พิษณุโลก
อ่า
พาเที่ยวพากินพาชมถิ่นอันสวยงามของวังทองนครไทยครับ
แม่นบอ
แมน
เมืองนี้ไม่มีทุกโศกพิษณุโลกโอ้สองแควแน่แท้บ้านฉันประวัติศาสตร์บันทึกไว้คนไทยรู้กันจวบจนปัจจุบันก็ยังสำคัญยึดมั่นสืบไป เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
ข่าวดีๆกับพี่คำรณขอเชิญท่านมาเยี่ยมยนสักครั้งหนึ่งจะมิลืมพิษณุโลกวังทองนครไทยนะ <laughs> จะบอกให้ เมืองนี้ไม่มีทุกโศกพิษณุโลกโอ้สองแควแน่แท้บ้าน